สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง SPORT-THAI-THAI เกาะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เวลามีคลิปดีๆ จะได้รับชมก่อนใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกที่เมืองวูสประเทศโปแลนด์กันนะคะ ระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งไทยเราจะอยู่ในกลุ่ม C นะคะ วันที่ 16 กันยายนนี้ แข่งขันกันเวลา 19:30 น.โดยไทยจะพบกับเยอรมนีค่ะ วอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 16-24 กันยายนนี้ที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งมีทีมเข้าร่วม 24 ทีม แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม แต่ละกลุ่มแข่งขันกันแบบพบกันหมด เพื่อคัดเอาทีมอันดับ 1 ถึง 2 ที่มีผลงานดีที่สุด ผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ศึกชิงแชมป์โลก 2025 นี้ คือประเทศที่ได้รับคัดเลือกแล้ว 15 ประเทศตามโควต้าทวีปนะคะ อันดับ 1-3 ของชิงแชมป์ทวีป 2023 จะได้สิทธิ์ แข่งชิงแชมป์โลก 2025 นะคะ ซึ่งทาง FIVB ซึ่งเพิ่งได้เปลี่ยนกฎใหม่ว่า แข่งชิงแชมป์โลกทุกๆ 2 ปี และจะมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 32 ทีม โดยโควต้าทวีป 15 ทีม อันได้แก่อันดับ 1-3 ชิงแชมป์แต่ละทวีป 2023 นะคะ และบวกด้วยอันดับโลกดีที่สุด 15 อันดับบวกเจ้าภาพและบวกแชมป์เก่านะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ แอดก็จะเอารายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมกันดังนี้ค่ะ โดยทวีปเอเชียอันดับ 1-3 ก็คือไทย จีน ญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชม ไทยเราอยู่อันดับ 1 นะคะ ซึ่งเพิ่งชนะเลิศไปเมื่อวันที่ 6 กันยายนนี้เองค่ะ และในทวีปยุโรป อันดับ 1 ก็คือตุรกี อันดับ 2 เซอร์เบีย และเซอร์เบียก็ได้สิทธิ์แชมป์เก่าด้วย อันดับ 3 ก็คือเนเธอร์แลนด์ อันดับ 4 อิตาลี โดยได้โควต้ายุโรปแทนเนื่องจากว่าเซอร์เบียได้สิทธิ์แชมป์เก่า เพราะฉะนั้นยุโรปนี้ก็จะมี 4 ประเทศนะคะคุณผู้ชม และมาทวีปอเมริกาเหนือก็คืออันดับ 1 ก็คือโดมินิกัน อันดับ 2 สหรัฐ อันดับ 3 แคนาดานะคะ ทวีปอเมริกาใต้อันดับ 1 คือบราซิล อันดับ 2 อาร์เจนตินา อันดับ 3 โคลอมเบีย และมาดูแอฟริกานะคะ ประเทศอันดับ 1 ก็คือเคนยา อันดับ 2 อียิปต์ อันดับ 3 แคเมรูน ซึ่งตอนนี้เราทีมไทยเราได้เข้าร่วมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ 15 ทีมจากทุกทวีปบวกแชมป์เก่า ก็คือจะเท่ากับ 16 ทีม เราเชียร์กันอย่างเต็มภาคภูมิได้เลยนะคะ ตามเงื่อนไขของ FIVB ทุกประการแล้วนะคะ ไทยเราก็มาเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเรากันนะคะ ตามตารางที่แจ้งให้ทราบกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ แอดขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะตามข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมกันต่อไปในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ